หลานนะคะ ย้ำนะภู่หลานต้องเป็นกล่องแบบนี้เท่านั้น ภู่หลานไม่ใช่เจียวภู่หลาน เข้าใจไหมเจียวภู่หลานคือยาเดียวชนิดเดียวตัวเดียว เป็นยาเย็น แต่ภู่หลานคือแบรนด์หรือยี่ห้อสินค้า มีหลาย ๆ ตัวผสมใบเตยใบบัวบกเจียวภู่หลานและอื่น ๆนะคะ เป็นส่วนผสมเนาะแคปซูลต้องเป็นแคปซูลแบบนี้ รูปแบบนี้เท่านั้น ยุ้ยไม่มี packing แบบอื่น ไม่มีสีอื่น หรือบางคนอาจจะสับสนกับเจียวกู้หลาน หรือชื่อปูหลานหูหลานอะไรก็แล้วแต่มันจะงงเดี๋ยวนะมันชื่อคล้ายกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าจะกินของหมอยุ้ยภู่หลานต้องกล่องแบบนี้เท่านั้นนะโอเคนะมีใบไม้สีเขียวแบบนี้มีโลโก้แบบนี้ด้วยนะ อย่าสับสนนะคะ ในท้องตลาดมีเยอะ ถ้าสมมุติพี่กินตามท้องตลาดแล้วดีพี่กินไปเลยนะคะ แต่ถ้าพี่ไปกินไปเรื่อยไปกินเจียวกู้หลานเป็นถุงเป็นซองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาถามของยุ้ยไหมก็ไม่ใช่ เป็นถุงสีม่วง สีน้ำเงิน สีทอง สีแดงสีอย่างสปะเนี่ยไม่ใช่ของยุ้ยนะเจ้า เพราะลูกค้าจะสับสนเนาะ ของยุ้ยเป็นเท่านี้เท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าของเขาไม่ดีนะ ถ้าพี่กินของเขาดีพี่ก็กินไปเลยนะคะ แต่ว่าแค่อย่าสับสนนะคะ